ข่าวด่วน พายุกองเหลก่อตัว เส้นทางพายุโซนร้อน2ลูก พายุโซนร้อนจ่ามีกระทบวันแรก อุตุประกาศฉบับที่ 6-8 ประกาศเตือนฝนตกหนัก 4 วันติดพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วิพรลุงพลาชัยทาง Facebook วันเสาร์ที่ 26 ตุลาคมในช่วงเที่ยง วันนี้มินจะพามาดูและติดตาม เส้นทางของพายุ2ลูก บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก คือพายุโซนร้อนกองเหล และในด้านของพายุโซนร้อนจ่ามี ผลกระทบฝนตกหนักจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนจ่ามี 4 วันติด พื้นที่ไหนที่จะได้รับผลกระทบกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะคะ กรมอุตุได้ออกประกาศเตือนพายุจ่ามี ล่าสุด เมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันนี้ 26 ตุลาคม 2567 พายุโซนร้อนกำลังแรงจ่ามี บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ศูนย์กลางอยู่ห่าง 400 กิโลเมตร ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะไหหลำประเทศจีน ศูนย์กลางละติจูด 17.0 องศาเหนือ ลองจิจูด 113.9 องศาตะวันออก ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง 92 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก ความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งเวียดนามตอนกลาง 26-28 ตุลาคม พายุไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย แต่จะทำให้มีลมฝ่ายตะวันตก ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าหาศูนย์กลางพายุให้มีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับมีแนวลมพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงเหนือจากทะเลอันดามัน และลมตะวันออกเฉียงเหนือปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กับมีลมแรงในวันเวลาดังกล่าว หลังจากนั้นพายุจะเปลี่ยนทิศทาง เคลื่อนออกห่างจากชายฝั่งเวียดนาม กลับไปทางทะเลจีนใต้ ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลง ทำให้ลมตะวันตกเฉียงเหนือที่ปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย มีกำลังแรงขึ้น ในช่วงวันที่ 26-29 ตุลาคม ทำให้ภาคใต้มีฝนต่อเนื่อง และฝนตกหนักหลายพื้นที่ ฝนตกหนักมากบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ซึ่งในวันนี้ 26 ตุลาคม 2567 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ จังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา อำนาจเจริญและอุบลราชธานี ภาคกลาง เน้นบริเวณพื้นที่จังหวัดลพบุรีและสระบุรี ภาคตะวันออกบริเวณนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนในวันพรุ่งนี้ 27 ตุลาคม 2567 ภาคเหนือ บริเวณพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณพื้นที่จังหวัดสกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง บริเวณพื้นที่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกบริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้บริเวณพื้นที่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วน 28-29 ตุลาคม 2567 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลาง บริเวณพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณพื้นที่จังหวัดระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ บริเวณพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล จะทำให้ทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นลมแรงขึ้นนะครับ ทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร อ่าวไทยคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในด้านของกรมอุตุยังออกประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากสีแดงสีเหลือง พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักสีเหลือง บริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ภูเก็ต พังงา กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนการแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากสีแดงสีเหลือง 4 วันติด ตั้งแต่ในวันนี้ 26 จนถึง 29 ตุลาคม 26 ตุลาคม เน้นบริเวณพื้นที่จังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล 27 ตุลาคม พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมาก บริเวณจังหวัดศรีสะเกษ อุบลราชธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก บริเวณจังหวัดนครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด สตูล สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสาคร และกรุงเทพมหานครปริมณฑล ส่วน 28-29 ตุลาคม บริเวณจังหวัดมุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ระยอง จันทบุรี ตราด กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานครปริมณฑล เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดสนันแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักในวันนี้ 16 ตุลาคม บริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์ พิษณุโลก เลย พิจิตร นครสวรรค์ เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ ลพบุรี สระบุรี นครราชสีมา บุรีรัมย์ นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ พระนครศรีอยุธยา มุกดาหาร ยโสธร ศรีสะเกษ สุราษฎร์ธานี พังงา ภูเก็ต กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดงบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญและอุบลราชธานี ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดธนวัฒน์แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยสูงสีแดงฝนตกหนักมากบริเวณจังหวัดสตูล พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักสีเหลืองบริเวณชลบุรี ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สงขลา ปัตตานี และยะลานะครับ ส่วนการพยากรณ์อากาศนะครับ เส้นทางของพายุโซนร้อนทั้งสองลูก พายุโซนร้อนกองเหลและพายุโซนร้อนจ่ามีนะครับ ลูกแรกพายุโซนร้อนกองเหลนะครับ เป็นชื่อของสาวงามในตำนานของเขมร เป็นชื่อของภูเขา ตั้งชื่อโดยราชอาณาจักรกัมพูชา เป็นพายุลูกที่ 21 จากการนับจำนวนพายุของ RSMC ของโตเกียวญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งพายุลูกนี้มีทิศทางการเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือเล็กน้อย และก่อนที่จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณพื้นที่ประเทศฟิลิปปินส์ก็มีแนวโน้มเคลื่อนตัวออกจากบริเวณพื้นที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ซึ่งอัปเดตล่าสุดไม่มีผลกระทบกับลักษณะอากาศของประเทศไทย ส่วนพายุที่จะมีผลกระทบกับลักษณะอากาศของประเทศไทย ซึ่งอัปเดตโดยในด้านของผอ.สมควรต้นจาน ล่าสุดพายุโซนร้อนจ่ามีในขณะนี้ อัปเดตสถานการณ์ 4 นาฬิกาของวันนี้ 26 ตุลาคม 2567 พายุโซนร้อนกำลังแรงจ่ามี บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน เคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก เข้าใกล้ทางตอนใต้ของเกาะไหหลำประเทศจีน และพายุลูกนี้จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ชายฝั่งทางตอนกลางของเวียดนาม ใกล้กับเมืองดานัง ประเทศเวียดนาม พายุลูกนี้ไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย เนื่องจากยังคงมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมทางด้านหน้าของพายุในวันที่ 26-28 ตุลาคม จะส่งผลกระทบทำให้ประเทศไทยมีเมฆเพิ่มมากขึ้น มีฝนตกหนักบางแห่งลมกระโชกแรง โดยเฉพาะทางด้านตะวันออกของภาคอีสาน ตั้งแต่สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร อุบลราชธานี ศรีสะเกษ ตามแนวขอบของพายุ ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีฝนเพิ่มขึ้นในวันที่ 17 ตุลาคม เป็นฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยถึงปานกลาง จากอิทธิพลของลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุม มีกำลังแรงขึ้น ส่วนภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนตกหนัก โดยเฉพาะด้านฝั่งอันดามันด้านรับลม ในช่วงที่พายุเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งเวียดนาม ก่อนที่อากาศทั่วไปจะเริ่มเย็นลง ในช่วง 30 ตุลาคมเป็นต้นไป แต่ยังคงมีฝนปนกับอากาศเย็น หลังจากนั้นพายุก็จะเคลื่อนตัววกกลับไปที่ทะเลจีนใต้ จากแรงดึงดูดของพายุโซนร้อนกองเหลที่เคลื่อนตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก และมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาก่อนที่จะอ่อนกำลังลง ซึ่งต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ พยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ 26-27 ตุลาคม 2567 ภาคเหนือ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาค ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 บริเวณอุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ฝนร้อยละ 20 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณลพบุรีและสระบุรี ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ส่วนมากสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ